Fortuner 2.4 PPV ขายดีพิมพ์นิยม ทุกวันนี้มาเป็นมือ 2 ยังได้รับกระแสตอบรับที่ดีด้วยราคาที่คุ้มค่าแตกต่างจากรถใหม่เยอะพอสมควร วันนี้ผมเอา 2.4 สีขาวมุก สวยจัดๆ มาให้รับชมกัน เชิญชมครับ สวัสดีครับ อยู่กับส.ศักดาที่เดียวที่เดิมที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์อุบลราชธานี แน่นอนวันนี้เราเอาตัวที่ น่าจะขายดีอันดับหนึ่งของร้านเรานะครับ Fortuner 2.4V ปี 2016 คันนี้ได้สีขาวมุกไปอีกหนึ่งคัน มาถึงก็รีวิวเลยนะครับ ส่วนเก็บงานเดี๋ยวค่อยไปเก็บกันทีหลัง เพราะต้องการให้ลูกค้านะครับทราบนะครับข้อมูลว่าเรามีรถมาแล้วสำหรับ 2.4 ดีเซลสีขาวมุก หลายคนที่ตามหาตัวนี้อยู่ นะครับ ก็ปี 16 ขายเท่ากันก่อนที่ขายไปนะ 959,000 บาทนะครับ ราคาเดียวราคาเดิมที่เราปล่อยเป็นประจำอยู่แล้วนะครับ ไม่ได้ปรับขึ้นหรือสูงลงในช่วงนี้ที่ผ่านมานะครับ ก็วันนี้เอามา confirm สภาพให้สำหรับ 2.4 ขับเคลื่อน 2 ล้อ ปี 2016 สีขาวมุกคันนี้ ขออนุญาตดูห้องเครื่องกันก่อนเลย confirm มันก่อน คันนี้ยังไม่ได้ทำอะไร ยังไม่ได้เก็บ เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่ามีต้องเก็บเพิ่มอะไรตรงไหนบ้าง นะครับ เพราะรถเพิ่งเดินทางมาถึงเลยนะครับ เดินทางมาถึงมีเครื่องยังร้อนๆอยู่เลย นะครับ ห้องเครื่องน่าจะยังไม่ล้างนะ ดูคราบดูอะไร เนี่ยดูเพจก่อน ดูเพจก่อนนะครับ 2GD FTV 2393 cc รถปี 2016 หรือว่าปี 2559 นะครับ จดทะเบียน 22 มีนา ปี 59 ทั้งที่เห็นนะครับ รถที่สไตล์ของมงคลเซ็นเตอร์นำมา รีวิว มาขายมาจำหน่ายกับลูกค้าก็ ต่อให้ยังไม่ล้างก็ดูออกว่ารถเดิมนะครับ รถ สวยเดิม เพราะว่าการที่ค่ารถมาราคา 8-9 แสนนี่ต้องการันตีได้นะครับ ต้องการันตีได้ว่ารถทุกคันสวยจริงเดิมจริง นะ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นบล็อกที่หลายคนนะครับซื้อใช้ ซื้อไปรถครอบครัว ซื้อไปรถเดินทาง เพราะว่าอาจจะตอบโจทย์ในเรื่องของเครื่องที่ไม่ใหญ่มากนะครับ ประหยัดน้ำมันนะเพราะเครื่อง 2.4 ลิตรดีเซล และก็ แรงประมาณหนึ่งสำหรับบล็อกนี้ก็ให้มา 150 แรงม้านะครับ ระบบ ส่งกำลังด้วยเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีด ก็ถือว่ากำลังดี นะครับ ไม่ได้อืดจนน่าเกลียด แล้วก็ไม่ได้แรงจนเกินไป ถือว่าอยู่กลางๆนะครับ ก็เลยตอบโจทย์ ที่ทำให้คนชอบซื้อนะตัวนี้นะ 959,000 บาท ก็ผ่านไป 5 ปีราคาหายไปประมาณ 500,000 นะครับ หายไปประมาณ 500,000 เพราะถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเปิดตัวอยู่ประมาณล้าน 4 2 ล้าน 4 3 ประมาณนี้นะตอนนั้น แล้วก็สีขาวก็แน่นอนอะเป็นสีที่น่าจะขายดีต้นๆอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นรถอะไรก็แล้วแต่แหละ ขอให้เป็นสีขาวมุกมานี่ก็ ได้หมดนะครับ ตัวนี้ยังเป็นชุดไฟชุดกระจังหน้าเดิมนะครับ ยังไม่ได้มีการไปตกแต่งอะไรเพิ่ม เพราะต้องพูดแบบนี้เพราะว่าส่วนใหญ่ Fortuner เขาไปแต่งเป็นกระจังหน้าแต่งเหมือนกระจังหน้า TRD หรือกระจังหน้าติดโลโก้อะไรพวกนี้เพราะว่าของแต่งของ Fortuner เนี่ยผมเห็นในคลับนี่ลงขายกันจ้าละวันเลยนะครับมีการตกแต่งเยอะนะสำหรับชุดแต่งของบล็อกนี้สำหรับคนที่ชอบแต่ง แต่สำหรับคนที่ชอบเดิมๆก็เนี่ยสามารถอันนี้เลย แล้วก็แน่นอน ในบรรดารถสีขาวมุก หรือว่าสีดำก็แล้วแต่เนี่ย ต้องเก็บแน่นอนพูดถึงว่าเนี่ยนะครับ อย่างรอยพวกสะเก็ดหินเนี่ยรอยที่ต้องมี นะครับเนี่ย รอยพวกนี้จริงๆก็ถ่ายไว้ก่อนนะถ่ายไว้ก่อนเผื่อทีมงานเอาไปเก็บงานก็จะได้รู้ว่ามันเป็นรอยตรงนี้นะครับเนี่ยอย่างรอยพวกนี้นะครับ รอยที่เป็นรอยสะเก็ดหินอาจจะ คือมันเห็นชัดไงมันจะเป็นจุดดำๆมันจะเป็นจุดดำๆเวลาเรา คือรถมันจะไม่ได้เก็บอะแต่ว่าเราถ่ายเก็บไว้ก่อนเราถ่ายรีวิวไว้ก่อนเพราะว่าการที่เราไป ทำมาเลยแล้วค่อยมารีวิวเนี่ยให้มัน เงางามมาเลยเนี่ยลูกค้าก็จะหาว่ารถ ไปชนไปมีอุบัติเหตุอะไรมาต่างๆนะแต่แล้วถ้าเราถ่ายตำหนิเดิมๆแบบนี้ไว้นะครับแล้วค่อยส่งไปเก็บเนี่ยโอเคลูกค้าก็สบายใจเราก็สบายใจเพราะว่าเรามั่นใจว่ารถแต่ละคันเราคัดมาก็สวยนะครับสวยเดิมแน่นอนนะ ตัวนี้เป็นยางรอบที่2แล้วนะครับโยโกฮาม่าจีโอเลนด้า เพราะว่าค่ายางรอบ2เนี่ยสันนิษฐานไว้ก่อนเลยว่าคันนี้น่าจะวิ่งประมาณ 90,000 ถึงแสนโลนะครับเพราะโดยสเปคยางก็คือ3 ปีแสนโลประมาณนี้เหมือนพอๆกับระยะประกันแหละเพราะว่าเฉลี่ยมันต้องวิ่งประมาณนี้นะครับบางคนก็ใช้น้อยจริงนะบางคนก็ใช้น้อยจริง สำหรับสีขาวมุกสวยๆ 2.4 V ปี 2016 959,000 บาทใครหาอยู่ก็ทักมาเลย แล้วก็ตำหนิยอดนิยมของ Fortuner นะครับถ้าคันไหนไม่เป็นนี่นะครับเป็นไปไม่ได้เชยมากนะครับแสดงว่าคุณได้ Fortuner เทียมแล้วแหละตัวเบาะนะครับตัวเบาะทรุดแล้วก็มีรอยแตกรอยเนี่ยอันนี้คือเป็นทุกคันคุณผู้ชมไม่ต้องห่วงนะ เป็นทุกคัน นะครับเห็นว่าศูนย์เขาเคลมให้ฟรีแต่ส่วนใหญ่มันใช้เวลานานนะครับเราก็ทำการซ่อมเองนะครับไม่น่าจะเกิน1,000นะ700-800นะครับซ่อมเสริมฟองน้ำเข้าไปอันนี้เป็นตำหนิจากโรงงานนะครับไม่ได้เกิดจากการใช้งานหนักใดๆทั้งสิ้นต้องบอกอย่างนี้ <laughs> ไม่ได้เกิดจากการใช้งานหนักใดๆทั้งสิ้น เป็นแป้วเป็นตำหนิเดิมโรงงานนะครับถ้าคันไหนไม่เป็นนี่คุณได้ Fortuner เทียมแล้วแหละ Fortuner ปลอมแล้ว นะสตาร์ทนะครับ เป็นไปตามที่ผมแจ้งไว้เมื่อสักครู่นี้นะครับ ถ้าเปลี่ยนยางมารอบที่2แสดงว่ามาอยู่ประมาณแสนโอ้แสนพอดี <laughs> เพราะผมจำไม่ผิดนะตอนที่เราซื้อมาจากกรุงเทพเนี่ยมันวิ่งอยู่ 99,000 นะ998อะไรอย่างนี้แหละนะครับ90,000 กว่านะครับวิ่งมาวนก็เนี่ย700 โลพอดี เป็นแสนกิโลพอดีนะครับฟังก์ชันภายในก็เน้นใช้งานนะครับไม่ได้ให้ฟังก์ชัน option มาเยอะจน ใช้ไม่เป็นนะครับอันนี้ใช้งานง่ายนะเกียร์6 speed เป็นขับเคลื่อน2ล้อนะครับ นะปรับเป็นเกียร์ manual นะครับขับเคลื่อนด้วย paddle shift ก็ได้นะครับสำหรับขาแรงขาลุยนะครับไม่ต้องรอรอบนี้ก็ได้เพราะว่าบางคนไปเปิด Eco Mode แล้วก็ ใส่เกียร์ D แล้วเหยียบคันเร่งพุ่งไปเลยมันก็ไม่ได้นะครับเพราะว่า 2.4 เองมันไม่ได้มา ให้สมรรถนะมาแรงขนาดนั้น นะครับแต่ก็ดีหน่อยนะทุกวันนี้มีจอที่ใหญ่ขึ้นนะครับมีจอ touch screen 7 นิ้วให้มีแอร์ดิจิตอลให้นะครับตัวนี้ ก็ถือว่าเพิ่มเติมมาแต่ว่ายังตามหลัง PPV รุ่นอื่นอยู่นะพูดถึงว่าแต่ว่าก็ยังว่านะเขายัง ครองใจคนไทย นะครองใจคนไทยยังขายดิบขายดีอยู่ นะ พวกฟังก์ชันการใช้งานต่างๆก็ง่ายนะครับ ฝั่งซ้ายเป็นเกี่ยวกับพวกโทรศัพท์นะครับ ฝั่งขวาเป็นเกี่ยวกับการควบคุมหน้าจอนะตัวนี้แล้วก็ cruise ยังไม่มีนะตัวนี้นะครับ cruise ยังไม่มีแต่โหมดการขับขี่ Eco Mode Power Mode มีกันเหมือนกับตัว 2.8 นะครับสำหรับคันนี้ไมล์แสนกิโล นะครับสมเหตุสมผลนะรถ 6 ปี ถือว่ายังใช้น้อยอยู่ แล้วก็ตัวนี้หลังๆก็เป็นตัวแรกที่เพิ่งให้มานะ Fortuner Champ ตัวสุดท้ายก็ยังไม่ให้เลยนะ ที่รีวิวไว้เมื่อเช้านะครับสำหรับกระจกออโต้4บานนะครับ คือยังพูดถึงว่ายังตามหลังอยู่นะยังตามหลังแบรนด์อื่นอยู่ แต่ว่าด้วยความที่ ปัญหาจุกจิกมันน้อยนะครับ ต้องบอกว่าโตโยต้าเป็นรถที่ ขายดีเพราะว่า หนึ่งแล้วมันใช้ดีนะครับ ใช้ดีใช้ทนมากนะครับ ว่าบางคนก็อาจจะไม่ได้ ไปคาดหวังกับออปชันที่ต้องมีเยอะเยอะเกินไปอย่างนี้นะ ก็ Fortuner ก็เลยเป็นตัวเลือกที่ทำให้ขายดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถป้ายแดงก็แล้วแต่มาเป็นมือสองเองก็แล้วแต่ผมก็ขายไปปีหนึ่งก็หลายร้อยคันนะครับ แต่สำหรับคนที่อยากจะได้ฟังก์ชันที่มันเหนือกว่าก็ต้องไปเล่นแบรนด์อื่นนะครับ อย่าง Ford Everest หรือ Mitsubishi Pajero อะไรประมาณนี้นะครับ พูดถึงว่านะ แต่เรามีทุกแบรนด์แหละนะครับ แบรนด์ไหน ดีแบรนด์ไหนด้อยแล้วก็พูดคุยกันสำหรับคันนี้ 959 นะครับ รถก็มีต้องมีเก็บสีนะ เก็บสีรอยสะเก็ดหินกันชนหน้าฝากระโปรงนะครับ มีซ่อมเบาะนะ มีซ่อมเบาะ ซึ่งนี้เราทำให้นะ ไม่ได้ไปบวกราคาอะไรเพิ่มนะ แต่ว่า มาถึงอยากรีบถ่ายอยากจะรีบถ่ายเพราะว่ากว่าจะไปเก็บงานก็อีกวัน 2 วันนะ กว่าจะกลับมาเงี้ย คันนี้เป็นเดิมๆทั้งภายนอกภายใน ยังไม่ได้มีการแบบภายในยังไม่ได้มีการไปซื้อพรมซื้ออะไรมาติดอะไรเพิ่มนะครับ เพราะบางคันก็จะมีพรมอะไรมาเพิ่มไง แล้วก็เพิ่มเติมก็มีฟังก์ชันก็คือ ติด built-in มา ปกติแล้ว Fortuner ไม่มีอยู่แล้วนะครับตัว 2.4 ตัวนี้ไม่มี built-in แน่นอน นะถ้าไม่ใช่ MU-X นะ MU-X ก็จะมี built-in ตั้งแต่สมัย MU-7 แล้วนะครับ พูดถึงเป็นเอกลักษณ์ของเขาแต่นี้เขาไปติดมาเพิ่มสำหรับ ฟังก์ชันที่ใช้ในครอบครัวบางคนมีลูกมีหลานก็สามารถเปิดดู ได้นะครับ แต่ผมไม่แน่ใจว่ามันต้องไป reset การเชื่อมต่อด้วย เพราะว่ามันต้องเชื่อมจอจากจอหน้าไปจอหลังด้วยสำหรับคนที่เปลี่ยนจอ built-in เพราะบางคันเองเนี่ย เจ้าของเดิมไปเปลี่ยนเป็นจอ กลางใส่มา แต่ว่าจอหน้า ไม่ใช่พูดผิดจอกลางมีอยู่แล้ว แล้วไปเปลี่ยนจอหน้าบางทีไม่เชื่อมต่อกันจอหลังมันก็จะใช้ไม่ได้อะไรประมาณนี้นะครับ หน้าหลังสวยเดิม ประตูหลังไฟฟ้าอยู่แล้วสำหรับ 2.4V ตัวนี้ ห้ามไปดันไปใดช่วยเขานะครับปล่อยให้เขาทำงานอิสระไป นะที่พูดเนี่ยก็คือเจอทุกคันนะครับ ขายไปทุกคันก็น่าจะเจอทุกคันนะครับ ประตูค้างประตูอะไรพวกนี้นะครับ เพราะว่าเราไป ผลักไปดันไปช่วยเขาไง ปล่อยให้เขาทำงานอัตโนมัติไปหน้าหลังสวยเดิมน็อตไม่แกะไม่ขยับแน่นอน เบาะ3แถว7ที่นั่งแอร์3ตอนนี่เอกลักษณ์ของเขา ไม่เคยขาดไม่เคยขาดไม่เคยเกินนะมาสไตล์นี้อยู่แล้ว เป็นเบาะหนังแท้สีน้ำตาลเข้มนะครับสำหรับ 2.4V หรือว่า 2.8V ขับ 2 ก็แล้วแต่จะเป็นเบาะสีน้ำตาลเข้มยกเว้นตัว 2.8 Sigma 4 ก็จะเป็นสีน้ำตาลทองที่เหมือนกับรถหรูเลย ด้านหลังก็ต้องมีเก็บเหมือนกันนะครับด้านหลังก็ต้องมีเก็บเหมือนกัน นี่ก็จะมีรอยนี่รอยสะเก็ดนี่ชัดเจนนะครับนี่ก็ต้องไปส่งไปเก็บงาน นี่โอ้อ๋อสองที่เลยน่าจะกระเด็นมาพร้อมกันนะครับนี่ชัดเจนเลย นะครับมีรอยตำหนินะครับเนี่ย อันนี้เราเก็บได้นะครับเก็บรถเก็บได้ เก็บให้ได้ โชคดีที่เราถ่ายเก็บไว้นะ <laughs> เวลาส่งไปเก็บงานมา <laughs> ลูกค้าจะได้เห็นว่าคลิปเก่าอ๋อมันเป็นอย่างนี้เองสอโอ้พี่สบายใจสอไม่ได้ไปแบบไปบุบสลายไปชนอะไรมาอะไรมานี้แต่จริงๆแล้ว พูดถึงเรื่องชนก็ร้านเราไม่เอามาขายตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะครับ เราไม่ได้อยากมีปัญหากับลูกค้าที่ต้องมาโกหกว่ารถสวยรถเดิมอะไรไม่ถ้ารถมีปัญหาแต่แรกเราไม่เอามาขายไม่เอามารีวิวให้เสียเวลาให้เสียช่องเพราะว่าเราขายส่งทั่วประเทศนะครับลูกค้าส่วนใหญ่โดยเฉพาะ Fortuner เองเนี่ย ไม่เคยเดินทางมาดูรถนะครับเราจัดส่งให้เลย เพราะเราการันตีให้ว่ารถเราสวยเดิมรถไม่มีอะไรตำหนิรอยขีดข่วนรอยอะไรที่ต้องทำสีมันก็ต้องแจ้งลูกค้าชัดเจนอยู่แล้วนะครับรถมือสองมันจะให้ perfect เพราะว่าโฆษณาเป็นสภาพป้ายแดงนี้ไม่ได้แล้วตอนนั้นโกหกกันแล้วนะครับ ก็ฝากอีกหนึ่งคันนะครับสีขาวสวยๆขับเคลื่อน2ล้อคันนี้ นะ 2.4V 959,000 บาทวันนี้สอมา confirm สภาพก่อนที่จะเก็บงานก่อนที่จะล้างนะครับเดี๋ยวส่งไปเก็บงานนะกันชนหน้าหลังล้างเครื่องเก็บเบาะให้เรียบร้อยก็พร้อมที่จะส่งมอบได้ทั่วไทยทำสัญญาถึงที่บ้านบริการส่งทั่วไทยเหมือนเดิมนะครับไปทั่วไทยกับส.ศักดายิ่งในช่วงโควิดเองเนี่ยนอนดูโทรศัพท์อยู่บ้านถูกใจคันไหนโอนมาจองเดี๋ยวส่งทีมงานไปทำสัญญาที่บ้านส่งสไลด์ออนไปส่งรถให้ถึงที่บ้านนะครับสบายๆชิลๆรอจ่ายตังค์รอเสียเงินที่บ้านนะครับได้รถที่ดีรถที่คุ้มค่าแน่นอนฝากอีกหนึ่งคันคุณภาพ Fortuner 2.4V เกียร์ออโต้ปี 2016 959,000 บาทสวัสดีครับ